รถสวยดีมีการันตี ตี๋รถสวย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อยู่กับโตโต้นะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะ แล้ววันนี้นะคะโตโต้เองก็จะมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับพี่บีนะคะ พี่คนนี้แหละนะคะ ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ค่ะ Honda City คันนี้นะคะ โอ้โห รถปีใหม่ ไมล์วิ่งน้อยแบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของพี่บีกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะ ที่มารับรถเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ สวัสดีค่ะพี่บีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยมารับรถ Honda City นะคะ พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะบอกกับคนทางบ้านหน่อย
อ่า ก่อนอื่นนะครับ ต้องเท้าความตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในใจนี่คืออยากจะมาดูเฉยๆนะครับ ดูดูจากไลฟ์สดต่างๆ
ค่ะ
แต่พอมาดูจริงๆแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่คาดฝันว่ามันจะง่ายเหมือนอย่างที่เราดูในตัวไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจอการบริการของเจ้าหน้าที่นะครับ
อืม
แล้วก็คุณภาพของรถที่
อืม
ได้รับการตรวจสอบก็โอเคนะครับ
ใช่ไหม
ถือว่า happy ครับ happy
โอ้โห แสดงว่าพี่บีเนี่ยเขามาเมื่อวานนี้ คือจริงๆแล้วอะค่ะพี่บีอะมามาดูเฉยๆเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ก็ดันมาถูกใจนะคะ รถคันนี้พร้อมกับชอบในบริการและก็ชอบในการรับประกันนะคะ จัดไฟแนนซ์เมื่อวานตอนสักประมาณสามโมงเย็นเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็วันนี้อนุมัติประมาณช่วงเที่ยงๆนะคะ แล้วก็เนี่ยช่วงบ่ายๆแบบนี้ก็มารับรถกันเลย อนุมัติผลรวดเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่บีเนี่ยทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เป็นคนมีประวัติผ่อนบ้านนี่แหละ ผ่อนประวัติดีเลย
ครับ
วันนี้ได้เรทดอกเบี้ยนะคะ เป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะที่ไม่แพงเลยจริงๆนะคะ ได้เรทดอกเบี้ยไป สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เจ็ด ปี
ครับ
นะคะ รถคันนี้พี่ผ่อน เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ยถูกแสนถูกเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่มีเครดิตนะคะ สามารถที่จะลองเข้ามาสอบถามกันได้ ถูกต้องไหมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอันนี้หนูถามนิดนึง มีความรู้สึกยังไงบ้างกับการรับประกันที่ว่าทางโชว์รูมมีให้ก็คือการดูแลเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างรถชนหนักพลิกคว่ำไมไม่แท้น้ำท่วมเนี่ย
อ่า
ถ้าเรารับซื้อคืนเนี่ยคุณลูกค้ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับ เพราะจากที่แต่ก่อนที่พี่เคยออกมา
ค่ะ
มันยังไม่เคยมีแคมเปญคล้ายๆแบบนี้นะครับซะส่วนใหญ่ก็คือถูกใจ
อืม สมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ สมัยก่อนก็คือถูกใจ
อืม
แต่ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีใบ cer ให้
อืม
นะครับ ไม่มีอะไรที่การันตีให้เราว่า
ค่ะ
มันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม
นะครับ แต่พอมาที่นี่ปุ๊บ โอเค มีใบ cer และมีการการันตี และมีการตรวจสอบจริงนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจนะกับในการที่เราจะออกรถจากที่นี่
ค่ะ โอ้
นะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คืออีกหนึ่งเสียงนะคะ ของทางลูกค้านะคะ ที่ได้มาใช้บริการตี๋รถสวยนะคะ และวันนี้นะคะ พี่บีก็จะได้รับโปรโมชั่นอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเป็นการดูแลหลังการขาย สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ารถมีปัญหาเอาเข้าศูนย์ได้เลย
ครับผม
เราดูแล service ซ่อมศูนย์ให้ทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบเบรก กล่อง อี ซี ยูระบบแอร์นะคะ
ครับ
มีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ใกล้บ้านพี่ได้เลย เดี๋ยวทางโชว์รูมดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ
ครับผม
ค่ะ และคนทางบ้านนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถยนต์มือสองแบบง่ายๆ อนุมัติเร็วภายในหนึ่งวันเหมือนพี่บีได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้นะคะ โทรมาถามพี่บีได้เลย พี่บีสะดวกให้เบอร์ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
อ่ะฝากเบอร์ให้คนทางบ้านหน่อย
ศูนย์แปดหนึ่งครับสองเก้าเจ็ดห้าห้าหนึ่งเจ็ดครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากออกรถง่ายๆนะ โทรมาถามพี่บีได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะ เจ้าของรถตัวจริงเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่บีมากๆเลยนะคะที่ได้มาเป็นลูกค้ากัน
ครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ